ถือเป็นว่า เช้านี้ไม่ได้เป็นการสัมภาษณ์นะครับ ขอแถลงให้ พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบถึงสถานการณ์เมื่อเช้านี้นะครับ ทางรัฐบาลได้รับทราบนะครับการรายงานมาโดยตลอดและขณะนี้เนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ดำเนินการ ตามขั้นตอนที่ได้กำหนดไว้ใน บันทึกข้อตกลงว่าถ้ามีเหตุการณ์ ใดๆเกิดขึ้นจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ ในขณะนี้ ทางฝ่ายกองทัพ นะครับฝ่ายความมั่นคงก็ได้ ทำการประท้วงนะครับไปยังฝ่ายความมั่นคงของ กัมพูชา ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นอย่างไรบ้าง เราก็ได้ แจ้งให้เขาได้ ชี้แจง แล้วเราก็จะ มาพิจารณาว่าเราจะตอบโต้อย่างไรนะครับส่วนทางฝ่าย ด้าน การต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศได้ออกหนังสือโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้ออกหนังสือไปยังรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของกัมพูชา เพื่อให้ เพื่อชี้แจงเขาได้ทราบว่ามันมีการ ละเมิด นะครับ ข้อตกลง หยุดยิง นะครับแล้ววันนี้มันเกิดเหตุเหล่านี้ขึ้น เพราะฉะนั้นทางประเทศไทยก็ ต้องขอให้ทางฝ่ายกัมพูชาได้แสดง การ ชี้แจงกลับมายังประเทศไทยในทางการทูตเช่นกันนะครับแล้วก็ เอาเป็นว่า ลูกกระสุนเนี่ยมันมาตกใน ในเขตแดนของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ การตอบโต้หรือการจะใช้กฎแห่งการปะทะอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ประเทศไทย นะครับได้มีการ เตรียมพร้อมแล้วก็จะพิจารณาดำเนินการตอบโต้ด้วยความ ด้วยด้วยด้วยการตัดสินใจของประเทศไทยนะครับ
ถ้าเป็นการจงใจนะท่านนายก ถ้าเป็นการจง
เราเราเราอย่าเพิ่งอันนี้คือเป็นการแถลงผมแถลงให้ทราบตอนนี้ก่อน มันจะมีขั้นตอนในการที่ต้องดำเนินการ นะครับ เพื่อที่จะให้ ทุกฝ่ายได้เห็นว่าประเทศไทยเรา อยู่ในกรอบ ปฏิบัติตาม ข้อตกลงทุกอย่าง นะครับแต่ว่าถ้ามันถึงจุดที่ ประเทศไทยมีความจำเป็นต้องตอบโต้เราก็พร้อมที่จะตอบโต้ นะ
ตรงนั้นเราจะพิจารณาจากส่วนไหนอะคะ
เดี๋ยวรายละเอียด ตรงนี้ขอขอให้ได้มีการว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้ขณะนี้ กองทัพนะครับฝ่ายกองทัพก็กำลังดำเนินการ พิจารณา นะครับวิธีการตอบโต้ที่เหมาะสม แต่ขณะเดียวกันก็ได้รับแจ้ง จากทางฝ่าย กองทัพว่ามีการพูดคุยกันใน ระดับ หน่วยปฏิบัติ ที่อยู่ที่อยู่ตรงชายแดนระหว่างแม่ทัพกับแม่ทัพเนี่ยว่าเขาก็ แจ้งมาว่า เอ่อเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าต่อให้เป็นอุบัติเหตุ เราก็ต้องถามว่าแล้วจะรับผิดชอบกับอุบัติเหตุนี้เช่นไรให้เวลาเขานิดหนึ่งแต่ว่าขอให้มั่นใจว่าณขณะนี้การเตรียมพร้อมทุกอย่าง ทั้งทางด้านการต่างประเทศทางด้านความมั่นคงนะครับ ก็ มีความพร้อมที่จะตอบโต้
นายกครับชาวบ้านต้องปฏิบัติตัวยังไงครับตอนนี้เตรียมพร้อมได้เลยไหมครับหรือว่า เขาวางใจได้ไหมครับ
ขณะนี้เขาบอกว่า นะครับในระดับกองทัพซึ่งมันมันอยู่ใน อยู่ใน ตามข้อตกลงนะครับว่าจะมีการพูดคุยกันในในระดับ ที่ที่ปฏิบัติงานร่วมกันอยู่ เขาบอกว่า เป็นอุบัติเหตุ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราฝ่าย ปกครองอย่างกระทรวงมหาดไทยวันนี้ผู้ว่าทั้งหลายก็ได้รับคำสั่งจากท่านกระทรวงมหาดไทยว่าให้คอยดูแลแต่ยังไม่ถึงขั้นอพยพผมผมยืนยันว่ายังไม่ถึงขั้นต้องอพยพแต่ว่านะครับ
แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะปะทะ
โอเคนะ เอาเอานี้ วันนี้เป็นการแถลงก่อนเดี๋ยว ขณะที่ประชุมคณะมนตรี ทีมงานของผมก็จะติดตาม ความคืบหน้านะครับถ้ามี รายละเอียดอะไรเดี๋ยวเราก็มาประกอบการพิจารณา
จะต้องมีการประชุมสมชด้วยไหมครับ
นะ
ยังยังไม่